สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุพลแห่งบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับ วันนี้นะครับแสงทองฟินแลนด์โอ้ย ไฟกับมาใส่ตา ตอนนี้อยู่บนเวทีนะครับผม ตอนนี้อยู่บนเวทีนะครับ มาแสดงที่ตลาด ทิพย์นิมิตรนะครับโหเรียกยากมากเลยนะเป็นงานของอาทางนายห้างทวีชัยนะครับของ ท็อปไลน์ไดมอนด์สตูดิโอนะครับเบื้องกล้องพี่น้องเบื้องกล้อง เบื้องกล้องนี่โอ้มีเป็นแบบรถตู้หลายรถตู้มาเลยนะครับผม เวทีวันนี้ก็เป็นเวที อีกเซตหนึ่งนะครับผม อีกเซตหนึ่งนะพี่น้อง ตอนนี้อาจารย์นัตตีกำลัง เตรียมตัวเตรียมความพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ เห็นไกลๆมีอ่าในห้างทวีชัยมาแล้วนะครับผม
two two
กล้องแบบตัว ใหญ่มาก
check check one two two hello
นี่นะครับ ในห้างทวีชัยก็มาแล้วนะครับ
เฮ้
มาดูงานด้วยตัวเองเลยนะครับผม
เฮ้ เฮ้ สี่สี่
คูเตอร์
เช็คหนึ่งสองสามสี่สี่
สวัสดีครับ คูเตอร์เข้าได้หรือเปล่าล่ะช่องอ่ะ
สี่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 
เบิ่งกล้องพี่น้อง
เช็ค
แบบกล้องทีวีเลยฟ้าแบบไง สวัสดีพี่หนุ่มนะครับกำลังทำไมค์นะครับผม ทีมงานครับกำลังเรียกโน้ตนะครับผม
สี่ เช็คทดสอบสามสี่หนึ่งชื่อ ฮัลโหล
แสงสีเสียงแบบจัดเต็มเลยพี่น้องมึงนะ
สี่ชื่อหนึ่งสองสามสี่
เครื่องใหญ่มากนะครับผม
สี่
ยอมแล้วยอมแล้ว
เช็ค one two two two
ทีมงานจานดนตรีนะพี่น้องเด้อ
สี่ เช็ค เช็คสี่ one two
เดี๋ยววินเนอร์พาไปลงข้างล่างนะครับ พาไปดูข้างล่างนะครับว่า
สี่เช็ค
บรรยากาศนะครับของทีมงานเราทำอะไรกันอยู่นะ
เช็คเช็ค one two three หนึ่งสองสามสี่
นี
two two one two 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 two
่ ขี้ตมมือเก่าพี่น้อง เจอขี้ตมทุกงาน
สี่เช็ค
สวัสดีน้องบิวตี้ครับ อ่า
เช็คหนึ่งสองสามสี่สี่สี่
ฮะ
one สี่สี่
มาแต่บน
เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่
กินแล้วกินแล้ว
สี่
กินแล้วกินแล้ว
สี่เช็ค เช็คสองสามสี่
วันนี้มีเต็นท์อย่างดีเลยนะครับ
สี่ เก้า
สวัสดีพี่ทีมพี่แน็ก
ว่า
พรุ่งนี้ยิ่งหวานสวัสดีจ้า
เช็ค one two หนึ่งสองสาม
เฮ้ยทำไมมีน้ำมะพร้าวกินด้วย
สี่ สี่ กระเพาะพอ
ตลาดขายมะพร้าวตรงนี้เต็มเลย
ง่ายแล้วคือที่คุณไม่อยู่ในวง
เนี่ย อยากกินด้วยอยากกินกับพี่ค่ะ
หมดหัว
หวานไหม
สี่
อืม
เช็ค one two
เปล่าว่าขนาดจ้า
รู้แล้วจ้า
รับจากก่อนก่อน
วันนี้ทำการแสดงหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ อร่อยพี่อร่อย สวัสดีบอลเล่นะครับ
ใช้ถอยมือสองไหม
สวัสดีบอลเล่ครับ
ครับครับ
ชื่ออะไรวะน้ำ
เฮ็ดสร้างบ่เป็นครับ
ทำว่าเป็น
หาเจ้าอยู่
โอเคเดี๋ยวสั่งให้สั่งแกร็บสั่งแก๊ป
บ่มีเลยอยู่นี่
บ่าวสอนไส้
เอามาเพื่อไว้
พี่หนิงธินกรนะครับพี่น้อง เมื่อกี้ก็ไปเยี่ยม พาไปดูเยี่ยมชมหลังเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววินเนอร์จะขออนุญาตนะครับแม่ๆไป แต่งหน้าแต่งตาก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ขึ้นเร็วนะครับหนึ่งทุ่มครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งทุ่มครึ่งครับ ป้า แม่แม่ เอฟ ซี นะครับเอา ขนมมาฝากนะครับขอบคุณมากๆนะครับอันนี้ส่วนกับข้าวด้านล่างเนี่ยเป็นของวินเนอร์นะครับเดี๋ยวจะแบ่งให้พี่ๆคนอื่นกินด้วยกันนะฮะแล้วก็มีส้มด้วยมีกับข้าวมีลาบ นะครับ แต่ส่วนนี้นะครับเพื่อนฝากมาให้ บอส พี่ปอแล้วก็แม่ยุ้ยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ แม่ยุ้ยก่อนนะครับ บ้านวินเนอร์ซื้อมาฝาก
อ๋อบ้านวินเนอร์ขอบคุณมากครับ
ครับผม
กูเตอร์ยิ้มมุยมุยแล้วดิ
บอก
เห็นนะ
คุณเตอร์คุณเตอร์เรื่องนี้
ครับดี
<laughs> เขาเขามาให้แม่ยุ้ยค่ะ
ไม่เป็นไรแม่ก็ขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเผื่อแม่คอยพี่ยุ้ยกิน
<laughs> โอเคครับ
แม่กินด้วยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ แวบแอบแวบนะฮะพาวอลเล่มาซื้อน้ำนะครับ ผมด้วยแหละ นี่นี่คือตลาดทิพย์นิมิตนะครับผมขายผลไม้เป็นส่วนใหญ่หรือเปล่านี่ ผลไม้เต็มเลยนะครับ มันเปล่า
มีแต่ผลไม้
บ่ได้ถือเงินสดเอาไป
มีแต่ผลไม้
ยืมเนี้ย
เป็นจักบาท
จักสิบจักเศร้า
ได้คือกัน
นี่คือตลาดทิพย์ ทิพย์นิมิตนะฮะ บ่มีดอก น้ำปั่นเจ้านะ มีแต่กล้วยเอาอยู่กล้วย
ใจปั้นสิ
อืม เดี๋ยวเดินดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเดินดูก่อนนะครับนี่คือบรรยากาศของ ตลาด ทิพย์นิมิตพี่น้อง นี่ดิ มีแนะนำธรรมดา
อืม
แต่ว่าเขาจะบอกขายน้ำปั่น อากาศตรงนี้ก็ค่อนข้างอบอ้าวนะครับผม แต่ว่าขอให้ปลอดฝนนะครับคืนนี้ ขอให้ปลอดฝนพี่น้อง โอ้ยว่ามันด่านน้ำปั่นมันเด็กสิบเก้าบาท นี่น้ำปั่นสิบเก้าบาท
ไม่
อ่ะข้างใน ซาซา
จัดจัด
เอาน้ำเปล่าแล้วกัน
โอเคครับน้ำเปล่าได้ สองอย่างครับ
เปล่า
เรื่องให้น้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่าอยู่ไหนแม่ เห็นมีขวดเดียว
ฟังนี้ไหม
อันใหญ่ๆนั่นน่ะขวดใหญ่ๆข้างล่าง
เดี๋ยวขวด
เอาขวดใหญ่ไปเลย
เออขึ้นใหญ่ไปเลยปะ ใส่น้ำหมดไม่มีใครกรอกให้ไอ้ใส่ให้
อันนี้ใส่ถุงให้ผมด้วย
เดี๋ยวเสียเขาจะเลี้ยงนะครับวันนี้
เสียขาดครับเสียขาด
<laughs>
เสียขาด
เดี๋ยวออกมาซื้อน้ำนะฮะก็เดี๋ยวจะเข้าไปแต่งหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมขึ้นเวทีเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เป็นจัดงานของอ่าท็อปไลน์ไดมอนด์เนาะวันนี้เฮีย ในห้างอย่างก่อนในห้างทวีชัยก็มาด้วยเด้อครับผม
ครับ ต้องสามบาท
บักพร้าวหน่วยละสิบห้าบาทเองเนาะ
มีสักบาท
หน่วยสิบห้าบาทเองนั่นน่ะ
เอาถือที่นี่
ฮะ
ถือว่าขายถือครับ
ถือ
แม่น
ขายส่งบ่เฮ้ยอยู่แถวนี้ ขายปลีก ส่งยิ่งถูกกว่านี้เนาะ
อ๋อ
เหรอถูกมากเลยครับสิบห้าบาทเอง พี่น้องน้ำ อู้เนี่ย
ว้าว
ผักมี่
ไม่มีไม่มี
หน่วยแบบใหญ่เนาะ ลูกใหญ่มาก หอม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  แทบจะขายอ่ะผลไม้ทุกชนิดเลยมีเปลือกมีมันด้วย
ก็ถือว่ามันมันมันใหญ่แห้งหัวใหญ่แห้ง
มันหัวใหญ่แห้งพี่เนี่ยพี่น้อง
งามแห้ง เขาเขาเอาไปอ่านยังเขาเอิ่นเอาไปอ่านใส่ไฟใส่ใต้เตาไฟไหม
เผาบ่
เอาไปเผา
เนาะ
เดี๋ยวว่าเขาดังไฟเดียวเวลาเขาหนึ่งเข่านะมันจะมีลิ้นเตาเขาก็ไปใส่ในลิ้นเตา
อืม
อาจจะเป็นมันเผา
มันเผา
ขั้นขั้นมันหลายก็ไฟจะเป็น เผาเผามัน
เผา เล่นอะไร <laughs> นี่นะครับหน้างานนะครับผมร้อยเจ็ดสิบบาทพี่น้อง เห็นหน้าจะคล้องอยู่บ่ละ หน้าผมเอง โอเคพี่น้องคลิปนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามเนาะ โอเคเดี๋ยวผมฝากไปแต่งหน้ากันด้วยพี่น้องเด้อบ๊ายบาย